อ่ะมากันที่เรื่องนี้กันบ้างนะฮะต้องขอแสดงความเสียใจนะฮะกับนักแสดงสาวน้องพราวฟ้าเนี่ยแหละฮะกับเสี่ยโบ๊ทเจ้าของค่ายมวยชื่อดังเนี่ยโปรโมเตอร์มวยคนดังนะฮะค่ายเพชรยินดีนี่แหละฮะ คือต้องบอกว่าทั้งคู่อ่ะเขาได้ออกมาประกาศข่าวดีเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์ตอนนั้นคือเขาดีใจกันมากหลังจากที่แต่งงานกันไปแล้วก็ได้ทราบว่าน้องพราวฟ้าตั้งครรภ์นะฮะตอนนั้นก็ดีใจมาก
อืม อืม รับปีมังกรเลยนะ
ทำคลิปออกมาประกาศข่าวดีรวมถึงโพสต์ภาพนะฮะว่ามีสมาชิกตัวน้อยรับปีมังกรนะฮะล่าสุดพราวฟ้าได้ออกมาโพสต์ประกาศข่าวเศร้านะฮะหลังจากที่ได้สูญเสียสมาชิกตัวน้อยนะฮะโดยข้อความเนี่ยเจ้าตัวก็บอกเลยนะบอกว่าเนี่ยผ่านเวลามาพอสมควรที่จิตใจของพราวและพี่โบ๊ทเข้มแข็งพอที่จะบอกให้ทุกคนรับทราบนะฮะเขาบอกว่า ลูกของเราไม่อยู่แล้วนะคะแน่นอนว่าเป็นเรื่องราวและช่วงเวลาที่ยากลำบากของเราสองคนมากที่สุดและพยายามยิ้มสู้กับโชคชะตาอย่างสุดความสามารถดังนั้นหากใครได้เดินผ่านเราสองคนฝากส่งยิ้มให้กำลังใจเรานะคะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะไม่เห็นน้ำตาของใครอีกเราสองคนจะรักษาร่างกายจิตใจให้เข้มแข็งมากขึ้นในเร็ววันเพื่อที่จะมีข่าวดีอีกครั้งค่ะนะฮะ เขาบอกว่าอย่างไรก็ตามนะฮะก็ขอบคุณจากใจจริงถึงพี่ๆแม่ๆที่ส่งความห่วงใยมาให้พาวทุกช่องทางรวมถึงคำแนะนำต่างๆในช่วงเวลาที่รับรู้ว่าพาวมีเบบีหัวใจพาวฟูทุกครั้งที่ได้รับพลังงานดีๆเหล่านี้ค่ะสุดท้ายอยากจะบอกกับลูกว่าขอบคุณที่ทำให้แม่มีความสุขทุกครั้งที่แม่หายใจแล้วมีหนูอยู่ด้วยอ่ะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆขอบคุณที่มอบบทเรียนให้แม่ในช่วงเวลาที่ทุกข์ที่สุดแม่ได้เห็นถึงคนที่รักแม่จริงๆครั้งหน้ากลับมาไม่ต้อง กลับไป ครั้งหน้ากลับมาไม่ต้องกลับไปเอาของเล่นแล้วนะครับขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรงแม่อยากเห็นหน้าหนูเร็วๆจังรักลูกที่สุดครับดวงใจแม่นะฮะซึ่งต้องบอกว่าหลังจากพาวเขาก็ได้โพสต์ภาพนะฮะมันก็จะมีภาพที่ เจ้าตัวโพสถ่ายท้องฟ้าแล้วก็มีอิโมจิเด็กนะฮะแล้วก็มีภาพที่เจ้าตัวนอนอยู่โรงพยาบาลนะฮะแล้วก็เป็นภาพต่างๆที่เจ้าตัวได้โพสต์นะฮะ
ก็ แสดงความเสียใจด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไร
แฟนๆก็แห่ให้กำลังใจทั้งคู่แล้วก็บอกว่าขอให้สมหวังตามที่ตั้งใจไว้นะฮะ
สู้กันต่อไป